ท่าแรกนะครับเราเรียกว่า dumbbell squat นะครับ ท่านี้เราเล่นกันอยู่ที่ประมาณ 10 ครั้งนะครับ การยืนก็คือขากว้างกว่าไหล่นะฮะเปิดไปทางออกด้านข้าง ดัมเบลน้ำหนักข้างละ 5 กิโลนะครับหรือว่า 4 กิโลก็ได้นะครับทำทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ แล้วก็พอจบแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปต่อท่าที่ 2 เลยนะครับ ท่าที่2เนี่ยก็คือจะเรียกว่า burpee นะครับทำต่อเนื่องกันแบบไม่พักนะครับ burpee ก็คือจังหวะที่การ กระโดดออกนี่คือเราทิ้งตัวลงเลยนะครับมือวางข้างหน้าอกจังหวะกระโดดเข้ามาลงเต็มเท้าขากว้างขึ้นนะฮะ กระโดดเข้ามาแบบขากว้างแล้วก็ยืนขึ้นตรงๆนะครับยืนขึ้นแล้วหายใจออกอันนี้ทำ10 ครั้งเหมือนกัน นะครับ จังหวะลงไปทิ้งตัวไปเลยนะฮะจังหวะขึ้นดันตัวขึ้นแล้วกระโดดเข้ามายืนเต็มเท้าหายใจออก10 ครั้งนะครับหลังจากนั้นนะครับเราใช้ดัมเบลลูกเดิมวางที่หัวไหล่นะครับใช้ push press นะครับเราย่อนิดเดียวนะฮะจังหวะขึ้นดันขึ้นให้ weight ที่สุดแล้วก็หายใจออกท่านี้ทำ10 ครั้งเหมือนกันพอจบท่านี้แล้วนะครับเรากลับไปทำท่า dumbbell squat ใหม่แบบต่อเนื่องนะครับจบท่านี้นับเป็น1รอบเราทำทั้งหมด3รอบนะครับ ชุดออกกำลังกายที่2นะครับเรียกว่า dumbbell plank row นะครับการเริ่มต้นก็คือกางขวาขากว้างนะครับดัมเบลวางที่ให้มันตรงกับหัวไหล่นะครับแล้วก็ข้อมือตรงตรงหัวไหล่จังหวะดึงใช้ศอกและใช้ปีกดึงนะครับทำข้างละ10 ครั้งนะฮะ ทำข้างละ10 ครั้งจังหวะขึ้นดึงเกร็งท้องหายใจออกตัวพยายามอย่าโยกมากนะครับ ข้างละ10 ครั้งก็คือข้างละ5 ครั้งนะครับพอจบแล้วนะครับเราก็ไปต่อท่าที่2คือ Mountain Climber นะครับ20 ครั้งอันนี้คือทำต่อเนื่องหมดเลยนะครับชุดแรกพัก1นาทีแล้วก็มาชุด2ทำ20 ครั้งนะครับพอจบท่านี้แล้วนะครับเราก็จะไปต่อที่ dumbbell swing หรือว่า kettlebell swing ใครมีดัมเบลก็ใช้ดัมเบลใครมี kettlebell ก็ใช้ kettlebell นะครับจังหวะเล่นนะครับเราใช้วิธีการ กระเด้าตูดแล้วก็ขมิบก้นนะครับท่านี้ทำทั้งหมด10 ครั้งเหมือนกันพอจบท่านี้เรานับไป1รอบนะครับแล้ววนกลับไปทำท่าแรกใหม่ของชุดที่2นะครับทำทั้งหมด3รอบนะครับแล้วก็พัก 3เน้นท้องนะครับดัมเบล5กิโลนะครับชันขาขึ้นมาใช้แรงเหวี่ยงจากศอกนะครับกดท้องลงทำทั้งหมด10 ครั้งนะครับ10 ครั้งขึ้นมาแล้วหายใจออกนะครับจังหวะยืดบอลดัมเบลแตะพื้นจังหวะขึ้นมาเหวี่ยงและกดศอกลงและ crunch ท้องหายใจออกนะครับทำทั้งหมด10 ครั้งพอจบท่านี้แล้วนะครับเราจะไปต่อท่าที่2ด้วยดัมเบลลูกเดิมนะครับนั่นก็คือดัมเบล Russian twist นะครับการเล่นก็คือวางขาใช้ส้นเท้าจิกพื้นนะครับเอนหลังไว้ด้านหน้าเอนตัวไปด้านหลังและ crunch ท้อง การเล่นก็คือแทงศอกนะครับเหวี่ยงไปเกร็งท้องหายใจออกทำทั้งหมด10 ครั้งเหมือนกัน นะครับ 10 ครั้งเสร็จแล้ว เราก็จะไปต่อท่าที่ 3 อันนี้คือเป็น combo นะครับ 1 2 3 ท่าที่ 3 นี่คือ reverse crunch นะครับ กดหลังล่างให้ติดนะครับ ยกตัวขึ้นมาเกร็งท้องตลอดเวลานะครับ เตะขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้านะครับทำทั้งหมด 10 ครั้ง จบท่านี้นับเป็น 1 รอบ เราจะวนกลับไปทำท่าแรกของชุดที่ 3 ใหม่ทำทั้งหมด 3 รอบต่อเนื่องนะครับ จบคลิปนี้ ให้พักอยู่ที่ประมาณ 2 นาทีนะครับ แล้วเราก็เริ่มกลับไปทำท่าแรกของชุดแรกใหม่ นะครับ นับเป็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าชุดแรก 3 รอบ ชุด 2 3 รอบ ชุด 3 3 รอบ แล้วพัก 2 นาที แล้วก็กลับไปรอบอีกรอบหนึ่งใหม่ทำทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ ก็ไม่ต้อง cardio แล้วฮะ ถือว่าเราเล่น full body บวกกับ cardio ไปด้วยแล้ว ถือว่าเราเล่นแบบเต็มพิกัดขอบคุณครับ